แต่ว่าตัวเขาเขาอยังปตทหรือยู่ไทยตอนเขาเคยไปไทยอันนี้เขาว่ามันมันมีอยังวะการนุกแกเอานะอันนี้อเมซอนเอออเมซอนีไปลองกินมั้งปะพิ่ตี้มันแพงมั้ยะแจ็คแล้วจอกเทไรวะไปถามเขาบ้างจอกเทไรวะมีเงินจะไปโอ้ยนี่สิเออจอกเพิ่พอดีพอดีเป็นสาวพันไปไปไป 네, <목소리도> 하 <목소리도> <목소리도> Mừng đi khẩu quần Để vào Vậy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.

አይ አይ እንደ እና እንትን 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 እንትን

ท a แอคชั่นพ <ini> <on you. t realidade> ี่ตี้เพิ่งอยากเข่าไปใช้อะไรนั่นนั่นวางนี่หน่อยนั่น Oh, I'm going to get